สวัสดีวัยรุ่น วันนี้อยู่ที่ฟาร์มเสี่ยกุยอีกแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกยังไม่ค่อยทันใจแล้วกับการตกปลานะครับ ก็ไม้ตายของเรานะ นี่เลย เวียงแหแม่งซะเลย <laughs> คือวันนี้เราก็เผาปลาช่อนกินไปนะปลาช่อนฝีมือน้าหนวดกับไอ้ปลาหมอเออปลาหมอนะครับ ก็อร่อยดีนะตอนนี้ของขาด <laughs> ของขาดไอ้คันจะไปรอปลาที่จะตกเนี่ยโอ้ยไม่ทันใจว่ะนะวันนี้เรามีน้าอ้วนมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเสี่ยกุยเขาบอกจัดให้ล่อปลานิลกินกันสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่า หนึ่งแหนะครับหนึ่งเวียงนะครับ จะจัดไปสักกี่ตัว อ่าไปลุย เอามาถึงจุดหมายแล้วล่ะนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าคลองหลอดนะครับ แต่ว่ามันเป็นหัวคลองหลอดอ่ะมันจะเป็นจุดที่ลึกที่สุดของคลองนี้นะครับ คลองนี้ก็อยู่ข้างๆบ่อกุ้งเสี่ยกุยเขานี่แหละนะครับโนนเตรียมตัวแล้วนะครับ เอาแล้วครับ ฮ่า มาดเขาได้ เฮ้ย มันเวียงแหใช้ได้เว้ย <laughs> มันเวียงแหกลางด้วย เฮ้ยสุดยอดว่ะเฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูดิ เป็นไงบ้างผลงานนะครับ นี่ไงเขาว่าอยากไอ้ ไอ้น้าอ้วนเขาอยากกินไงเขาอยากกินปลานิลนะครับ อยากกินปลานิลเผาเกลือนะ หลังจากกินปลาหมอไปแล้ว นะครับ นี่เดี๋ยวดูนี่ลงไปแล้วหนึ่งแห รอดูผลงานแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้แหมันได้ที่ก่อน
ค้างอยู่ในเนี่ยบานเลย
นะพอดีอ่าเมื่อวานเนี้ยน้ำมันจะอยู่ตรงเนี้ยเยอะนะครับ แล้วเมื่อเช้าน้ำมันเข้ามาแล้วเนอะปลามันอาจจะ นู่นโอ้ยน้ำวิ่งไปนู่นนะดูดิวิ่งเป็นคลื่นไปนู่นนะ ปลาไปทางนู้นเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวดูยังไงก็
ดีดเลยว่ะ
เอา <laughs> มันแบบไหนวะ
แล้วแม่งออกไปหมดแล้วไอ้เนี่ยแพงนะ ปลาซิวอ้าวซิวอ่ะ
เอา ขึ้นมาแล้วนี่นะครับก็มี
กระดีจริงด้วย
ทั้งปลากระดีชิบหายแล้ว กูไม่ได้ต้องการมึงเลย เดี๋ยวปล่อยไป เดี๋ยวเราจะเอาแต่ปลานิลอย่างเดียวนะครับ ก็เพราะเราต้องการแค่ปลานิลเผาเกลือนะ ใช่ป่ะ มีนะ
นี่
เอาหือ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ตัวใหญ่นี่
นี่พึ่ง อะไรวะ
นี่ปลาอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เพิ่งเคยเอ้ย ทำไมไอ้ไอ้
กระบอก
ทำไมมันใหญ่มันเหมือน
เหมือนปลาซิวใหญ่อะปลาซิวอ้าวอะ
เหมือนกันเนี่ยเหมือนปลาซิวใหญ่อ่ะ
เออเออซิว
เออเนี่ยเผาเกลือเผาเกลือ
ซิวอ้าวเออลองดูลองดูลองดูเอาไปเอาไป เนื้อมันน่าจะอร่อยอยู่นะครับเดี๋ยวซิวอ้าวไปด้วยนะครับ
ตัวเล็กไปก็ปล่อยปล่อยมัน สี่ตัวน่ะ
มันจะพอเหรอครับปลานิลตัวขนาดนี้เรากินกันห้าคนเนี่ย ฮะ
อ๋อ
เป็นยังไงเนี่ยอีกอีกสักอีกสักเวียงนึงไหม
เล็กสักเวียงก็ได้
เออนะเดี๋ยวลองอีกสักเวียงดีกว่า ดูแล้วแหมเดี๋ยวแขกเขามาใครไปใครมามันจะอายเขานะ เออไม่ได้นะแบบนี้จะมาเอาเอาแค่ปลานิลกระจอกกระจอกตัวเดียวไม่ดี อ่ะเดี๋ยวลองอีกสักหนึ่งเวียงนะ ก็เมื่อสักครู่นี้ก็ผลประกอบการดูแล้วไม่น่าจะพอท้องไอ้อ้วนแน่ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราลองอีกสักทีนึงดีกว่านะอย่างน้อยขอให้ได้ปลานิลอีกสักสองสามตัวเอาไปเผาเกลือกันนะครับ ไปเดี๋ยวรอชมกัน อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเหลี่ยมสักหน่อยนะครับเปลี่ยนเหลี่ยมนิดนึงนะ ก็ น่าน่าจะน่าน่าจะดีแล้วเอาไปเฮ้ย โอ้ย ฝีมือการเหวี่ยงแหวันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับอ่า ลงไปเสียดายนะเมื่อวานนะถ้าถ้าเมื่อวานเนี่ยลงแหตรงนี้นะครับ รับรองว่าได้กินแน่ๆต้องมีปลาช่อนด้วยแหละเอ่ยตรงบ่อเนี้ย
ช่อนแน่เลย
มาครับรอบนี้มาครับ
ช่อนจะออกออกก็ดี
เอ่ยช่อนมันจะรูดดิเพราะว่าเอ็นมันนี่ดิไอช่อนตรงนั้นหน่อยฮะ มึงต้องลงมึงต้องลงไปงมตีนมันน่ะลงงมตีนแหอะ
ไม่เป็นไรไม่อยากกินแล้ว
เอา <laughs> นะครับก็ไอแหมันเป็นแหตาถี่เนาะแหเอ็นด้วยแล้วก็ถ้าได้ปลาช่อนนี้น่าจะหลุดแน่ๆเลยนะครับ เพราะไม่ค่อยมีเกล็ดให้ติดเท่าไหร่นะ แต่รู้สึกนะมีความรู้สึกว่ามันจะต้องได้ปลาบ้างแล้ววะเฮ้ย
ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน
อ่ะรอบนี้นะก็ก็ถือว่ายังดีเว้ยได้ปลานิลแล้วก็ได้ปลาช่อนด้วย <laughs> ได้ปลาช่อนน้อยช่อนป๊อกมาตัวหนึ่งเออนะไอ้อ้วนบอกว่าเดี๋ยวย่างแดกแม่งเลยนะเออ
มาแล้วอ่ะ
ไหนๆก็มาแล้วนะครับอืมไอตัวนี้หรือเปล่าวะ ที่นั้นหนวดมาตีเมื่อเช้าแล้วแม่งไม่ได้ตัวมันเนี่ย
สงสัย
ตัวแค่นี้เองเนี่ยนะเฮ้ยเอาได้ปลานิลสองตัวปลาช่อนตัวหนึ่งแล้วก็ซิวอ้าวเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเผื่อไป เขาเรียกว่าโรยเกลือหอมๆกัน
ปลาอะไรเพิ่งจะเคยเห็นนะนี่
ไปครับลุย
นี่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 
นี่นะครับนี่นะครับปลาช่อนแม่ลานะครับไอ้อ้วนบอกมานะครับ
อืม
ว่าเนี่ยมันครีบมันจะออกสีชมพูชมพูนิดนึงโอ้โหแม่ลาจากสิงห์บุรีมั่งมาถึงนี่เลยเหรออ้วน
ใช่ครับใช่
มาไกลจังวะ
ผมผมผมดูในคลิปหนึ่ง YouTube หนึ่งเขาตามหาปลาช่อนแม่ลากัน
คน อันนี้มันว่ายน้ำมาหรือมันนั่งรถเมล์มาเนี่ย
น่าจะนั่งรถเมล์มาก่อน
<laughs> โอเคหอยล้นแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับวิถีชีวิตต่างจังหวัดนะก็เดี๋ยวเอาไป เผากินกันดีกว่าไปครับ